หลังจากที่พี่จัสมินเริ่มปั่นจักรยานได้นะคะ พ่อกับแม่ก็มีเซอร์ไพรส์ค่ะ สิ่งที่พี่จัสมินอยากได้นะคะ ก็คือจักรยานสีชมพูค่ะ แม่กับพ่อก็รีบหานะคะ แล้วก็จัดหามาให้ วันนี้ก็มาเซอร์ไพรส์พี่จัสมินเลยค่ะ
วันนี้นะคะเด็กๆก็จะไปปั่นจักรยานค่ะ Gå träna cykel
Träna cykel i gräset.
อ๋อ ไป
Mamma, cykel!
เราบอกว่าจะออกไปปั่นจักรยานปกตินะคะ เจ้าตัวไม่รู้ค่ะว่าจะโดนเซอร์ไพรส์
Det var jag vill! Wow!
เราจะมีเซอร์ไพรส์ยาสมิน
Det är det som jag ville ha! Cykel!
เรามีเซอร์ไพรส์พี่จัสมิน
Pappa, titta! Cykel! Pappa, det är den som jag vill ha. Jag också cykla.
Tada!
Jag också cykla. Jag också cykla.
สู้ Bra jobbat! วันนี้เปลี่ยนจักรยานนะคะ คันเมื่อกี้เล็กเกินไป เปลี่ยนขนาดล้อขึ้นมาอีก
แค่นี้เลย
เออ ระดับหนึ่ง
ต้องทำแบบนี้
ใช่ แต่ว่าต้องเอาเบาะขึ้นอีก เอาอานขึ้นอีก ให้ป๊าป๊าไปเอากุญแจมาก่อน
แม่พ่อมา
โอเคค่ะ เอาอานขึ้นอีก ขายาวเกินไป ไป
Två, tre, fem, sju, åtta, kör!
จูลิน ถอย ถอย จูลินน่ะ ตามป๊าป๊าเลย ปั่นแรงๆ ตามป๊าป๊าไปเลยค่ะ ตามป๊าป๊าไปเลย ยอกาป๊าป๊าเลยค่ะ ยอกาป๊าป๊าเลย โอ๊ย โอ๊ย เก่งมาก ชนตูดป๊าป๊าเลย ชนตูดป๊าป๊า ชนตูดป๊าป๊าเลย ไปเลยยาสมิน ไปเลยยาสมิน เก่งมาก Bra jobbat! Bra jobbat! ป๊าป๊าเหนื่อยเลย จัสมินยอกับป๊าป๊า är trött เลยว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ป๊าป๊าเหนื่อย ป๊าป๊าจะได้ träna โอเค กรรมการบอกว่ากู
Trampa, trampa! Trampa, trampa! Trampa, trampa! Trampa, Trampa! Akta, akta.
ไปเลย โอ้ยเก่งเก่งโอ้ยเลี้ยวเองได้ด้วย
Spring! Mamma!
เดี๋ยวไปเลยไปเลยตามป๊าป๊าไปเลย
Pappa, springa! Kom!
Trampa, trampa.
ตามป๊าป๊าไปเลย ตามป๊าป๊าไปเลย เอ้าเร็วเร็ว
Trampa.
เก่งมาก High five โอ้ Bra jobbat.
Duktig du var, Jasmin. Har du en fin cykel?
เก่งมาก ไปเลยเอาจะได้กี่รอบนะ ดูดูดูจะได้กี่รอบนะ ดูนะจะได้กี่รอบนะ เก่งมาก โอ้โห ดู <laughs> เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เก่งมาก สุดยอดเลยค่ะ เก่งแล้วปั่นเองได้แล้ว ใช่ ตรงนี้มันเนินปั่นแรงๆเลี้ยวไปเลยค่ะ เลี้ยวไปตรงนู้นเลย รอบที่หนึ่งผ่านไป อาจจะได้กี่รอบนะ จะดูว่าจะได้กี่รอบนะ
แม่พี่คิดว่าเป็นสอง
ไปอีกไปอีกแล้วเร็ว
และนี่ก็เป็นผลงานวันที่ 2 ของพี่จัสมินในการฝึกปั่นจักรยานนะคะทำได้ดีมากๆเลยค่ะ